เคยคิดกันไหมครับว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยบางทีมันก็มีจุดเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กนิดเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวแบบนั้นเลยครับ เราจะดำดิ่งลงไปสู่ใจกลางของมหาสมุทรเพื่อไปติดตามการเดินทางของหยดน้ำหยดหนึ่ง ที่โชคชะตาลิขิตไว้ ให้ต้องมาแบกรับภารกิจที่มันใหญ่เกินตัวจริง ๆ
คำพูดนี้มันเหมือนเป็นคำทำนายเลยนะครับ เป็นภาระที่หนักอึ้งมากๆ ที่รอวาริน หยดน้ำน้อยของเราอยู่ปลายทาง แต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าใจความหมายของมันจริงๆเนี่ยนะ เขาต้องเอาชนะศัตรูที่น่ากลัวที่สุดให้ได้ซะก่อน ซึ่งก็คือความกลัวที่อยู่ในใจของเขาเองนั่นแหละครับ
เอาละครับเรามาทำความรู้จักกับวาริน ตัวเอกของเรากันก่อนดีกว่า เรื่องของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นี่เลยครับ ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ในอ้อมกอดของผืนน้ำที่ซึ่งความรักและความกลัว มันได้ผูกมัดเขาเอาไว้ คือสำหรับวารินแล้วโลกทั้งใบของเขาก็คือแม่มหานาทีนี่แหละครับ ความอบอุ่นความปลอดภัยทุกอย่างมันอยู่ที่นี่หมดแล้ว เขาไม่เคยอยากได้อะไรมากไปกว่านี้เลย แต่แล้ววันแห่งการเปลี่ยนแปลง มันก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามา วันที่เขาต้องไปเรียนรู้บทเรียนแรกของชีวิต เสียงของวารินนี่คือสั่นเลยนะครับ เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเขากอดแม่ไว้แน่นเลย ปฏิเสธการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบ สิ้นหวังสุดๆ เพราะว่าโลกภายนอกน่ะ มันน่ากลัวเกินกว่าที่ใจดวงเล็กๆ ของเขาจะจินตนาการได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีใครหนีโชคชะตาของตัวเองพ้นหรอกนะ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเสียงเรียกแห่งภารกิจมันก็ดังขึ้นจนได้ และการเดินทางที่วารินกลัวที่สุด ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่วารินจะต้องไปกับเพื่อนๆ หยดน้ำรุ่นเดียวกัน คือตอนแรกก็ปฏิเสธหัวชนฝาเลยนะ แต่พอหันไปเห็นสายตาของแม่มหานาที สายตาที่แบบเจือความผิดหวังนิดๆนะครับ ใจมันก็อ่อนยวบเลย ก็เลยต้องยอมไป เพื่อไม่ให้ท่านแม่ต้องเสียใจ
คำพูดของแม่มหานาทีเนี่ยโหมันเต็มไปด้วยความรักแล้วก็กำลังใจเลยนะครับ แม้ว่าลึกๆแล้วเรารู้เลยว่าท่านก็เจ็บปวดเหมือนกันที่ต้องผลักลูกตัวเองไปเจออันตราย แต่ท่านก็รู้ดีว่านี่แหละคือหนทางเดียวที่วารินจะได้เติบโต แล้วก็ได้ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร
เอาละครับ การเดินทางได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่เส้นทางสู่ฟากฟ้ามันกลับไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิดเลยครับ อันตรายมันกำลังก่อตัวขึ้นช้าๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของหมู่เมฆ
เมฆาจารย์ที่แบกรับเหล่านักเรียนหยดน้ำไว้เนี่ยกำลังถูกท้าทายโดยเมฆอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่เคลื่อนตัวมาด้วยความเกรี้ยวกราดมาก ชื่อของเขาก็คือวายุภักษ์และการเผชิญหน้ากันครั้งนี้กำลังจะนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ เสียงของแม่คาจารย์ตะโกนก้องออกมาเลยครับ ด้วยความไม่พอใจ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นทุกที ความขัดแย้งที่ก่อตัวขึ้นเนี่ย มันเริ่มส่งผลให้ลมรอบๆ เริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรง วายุภักษ์ก็ไม่ยอมครับ ตอบกลับแบบไม่มีใครยอมใครเลย แล้วจากการเถียงกันเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นการปะทะกันของมวลเมฆจริง ๆ ครับ ก่อให้เกิดเสียงคำรามกึกก้อง แล้วก็มีสายฟ้าฟาดไปทั่วท้องฟ้าเลย แล้วในเสี้ยววินาทีที่ทุกอย่างมันกำลังสับสนอลหม่านสุดๆ นั่นเอง มือเล็กๆของวารินก็หลุดจากการเกาะกลุ่ม เขาพลัดตกลงมาจากเมฆาจารครับ ร่างน้อยๆของเขา ดิ่งลึกลงไปสู่พื้นโลกเบื้องล่างที่มืดมิดและไม่เคยรู้จัก ตัวคนเดียว หลังจากการล่วงหล่นที่ยาวนาน วารินก็ได้เจอกับความจริงที่โหดร้ายมากครับ เป็นบทเรียนที่เขาไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนในอ้อมกอดของแม่มหานาทีเลย โลกข้างล่างนี้มันเงียบ แล้วก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ภาพที่เห็นนี่มันมันคนละเรื่องกับบ้านที่เขาจากมาเลยครับ เหมือนจากสวรรค์มาเจอกับนรกเลยก็ว่าได้ จากผืนน้ำที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ตอนนี้มันกลายเป็นดินแดนที่แห้งผาก ไม่มีสีเขียวของต้นไม้เลย มีแต่ความเงียบและความตาย ภาพนี้มันบีบหัวใจของหยดน้ำน้อยจนแทบจะแหลกสลายเลยเหรอครับ แล้วทันใดนั้นเอง ท่ามกลางความเงียบ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ เป็นเสียงที่อ่อนโยนมาก เป็นเสียงของเทพธิดาแห่งพงไพรที่มาอธิบายถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้าของวาริน ว่าแผ่นดินนี้มันตาย เพราะมันไม่มีต้นไม้ แล้วพอไม่มีต้นไม้ หยดน้ำผู้ให้ชีวิตอย่างเขาก็มาไม่ถึง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย และเทพธิดาได้เล่าถึงตำนานของหยดน้ำนักเดินทาง เป็นเหมือนเหล่าผู้กล้าที่อุทิศตัวเองเพื่อฟื้นคืนชีวิตให้กับดินแดนที่สิ้นหวังแบบนี้ ในวินาทีนั้นเอง วาลินก็ได้ค้นพบสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าความกลัวของตัวเอง ความกลัวที่เคยกินใจวารินมาตลอดมันสลายไปหมดเลยครับ ตอนนี้มันถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า เขาไม่ใช่หยดน้ำน้อยผู้คลาดเขลาคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่คือวีรชนที่ค้นพบภารกิจที่แท้จริงของตัวเอง วารินประกาศก้องออกมาเลยครับ ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแล้วก็เด็ดเดี่ยว จากบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด เขากลับค้นพบเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้ว นี่คือเส้นทางบทใหม่ของวาเลนครับ เขาเข้าใจแล้วว่าหน้าที่ของเขาคืออะไร เขาได้เลือกหนทางที่มันยากลำบาก แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย และตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะอุทิศตัวเอง เพื่อฟื้นคืนชีวิตให้แก่โลกใบนี้ เทพธิดาจึงได้ใช้พลังสุดท้ายส่งวาลินกลับสู่บ้านอันเป็นที่รักครับ แต่การกลับมาครั้งนี้ โอ้โห มันแตกต่างจากตอนที่จากไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ เขาไม่ได้กลับมาในฐานะเด็กน้อยขี้กลัว แต่กลับมาในฐานะวีรชนผู้ค้นพบชะตาของตัวเอง พอท่านแม่มหานิธิได้ฟังเรื่องราวการตัดสินใจอันยิ่งใหญ่ของลูกชาย หัวใจของท่านก็เปี่ยมล้นไปด้วยความภาคภูมิใจ แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ การผจญภัยในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยครั้งนั้น ได้เปลี่ยนวาลินไปตลอดกาลเลยครับ การได้รู้จักเป้าหมายของตัวเองเนี่ย มันทำให้เขามีความกล้าที่จะเผชิญกับทุกบททดสอบ เขาพร้อมแล้วครับ ที่จะออกเดินทางในฐานะหยดน้ำนักเดินทาง ครั้งแล้วครั้งเล่า ตำนานของวาลินได้จบลงแล้วนะครับ แต่เรื่องราวของวัฏจักรแห่งชีวิต มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น การก้าวข้ามความกลัว เพื่อค้นหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือบทเรียนที่การเดินทางครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิด และตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วการเดินทางของเราล่ะ จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ เคยคิดกันไหมครับว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย บางทีมันก็มีจุดเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กนิดเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวแบบนั้นเลยครับ เราจะดำดิ่งลงไปสู่ใจกลางของมหาสมุทรเพื่อไป